ด่วนรัฐประกาศแล้ว แจกเงินอีกโอนเข้าบัญชี เงินสดคนละ 1,400 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 6 ปี แจกวันไหนแจกจริงหรือไม่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ล่าสุดทางรัฐบาลได้มีการประกาศแจ้งข่าว ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบข่าวแล้วนะคะ โดยมีข่าวการแจกเงินคนละ 1,400 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 6 ปี ซึ่งเงิน 1,400 บาทนี้มีการแจกจริงหรือไม่ ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ โดยข่าวนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาจากเพจ Facebook รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า ข่าวปลอม พ่อแม่ลงทะเบียนขอรับเงิน 1,400 บาททุกเดือน ให้บุตรได้จนถึงอายุ 6 ขวบ เป็นข้อมูลเท็จ ตามที่มีการส่งต่อข้อมูลที่ระบุว่า พ่อแม่รีบลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลือ รับเงินรวม 1,400 บาทให้บุตรได้ถึงอายุ 6 ขวบ เป็นข้อมูลเท็จ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมชี้แจงว่า ผู้ที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตร เดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นั้น จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เท่านั้น โดยเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คน ไม่ใช่จำนวนเงิน 1,400 บาทตามข้อความที่กล่าวอ้าง และสามารถเบิกได้คราวละไม่เกิน 3 คน ไม่ว่าจะเป็นบุตรที่เกิดก่อนหรือหลังการเป็นผู้ประกันตน จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม สามารถสอบถามผ่านสายด่วนโทร 1506 สำหรับคุณสมบัติของคนที่มีสิทธิรับเงินสงเคราะห์บุตรจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 2. จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือน 3. มีบุตรตามกฎหมาย ยกเว้นบุตรบุญธรรม 4. มีบุตรแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์คราวละไม่เกิน 3 คน 5. หากพ่อและแม่เป็นผู้ประกันตนทั้งคู่ สามารถใช้สิทธิรับเงินสงเคราะห์บุตรได้เพียง1สิทธิ กรณีขอเงินสงเคราะห์บุตรย้อนหลัง จะขอได้เพียง1 ปีย้อนหลังเท่านั้น และต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนก่อนคลอดถึงจะมีสิทธิได้รับเงินค่ะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ